ในโลกที่สิ่งของหยุดนิ่งได้ และมนุษย์ก็ต่างเคลื่อนไหว ทุกอย่างดูเป็นปกติธรรมดา โลกที่อาศัยพึ่งพากันและกัน ผู้คนใช้ชีวิตร่วมกับสิ่งแวดล้อม และสิ่งแวดล้อมก็คือธรรมชาติรอบตัว แต่เมื่อมนุษย์มีความก้าวหน้าทางด้านความคิดและอำนาจ มากขึ้นเรื่อยๆ ในโลกปัจจุบัน สิ่งแวดล้อมพวกนั้นก็ต่างพากันลดลง เหลือเพียงแค่องค์ความรู้ที่ไม่มีอยู่จริง แต่แล้วสิ่งที่ถูกเรียกว่าหายนะ ก็ถือกำเนิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัว มนุษย์และสิ่งมีชีวิตต่างพากันล้มตาย ด้วยภัยพิบัติและเชื้อโรคไวรัสอันตราย กันอย่างมากมายวันแล้ววันอีก มนุษย์กลุ่มหนึ่งเชื่อว่ามันคือบทลงโทษของพระเจ้าอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาที่มนุษย์กระทำการล่วงเลย เมื่อความคิดของเผ่าพันธุ์เดียวกันแตกแยก ความปรองดองและสันติสุขจึงลดจางหาย และนี่คือโลกที่เรากำลังอยู่ โลกที่มีแต่ความแตกแยก ความแตกต่างที่อยู่ที่เดียวกัน บางครั้งสิ่งที่ไม่คาดฝันก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ทุกเวลา